ครบวาระวันเกษียณจำเนียรกาล ท่านตรากตรำกรำงานเนิ่นนานหนัก ให้อาลัยใจหายเสียดายนัก เคยถามทักเคยร่วมงานประสานใจ เหลือคุณงามความดีที่สร้างสม น่าชื่นชมคุณค่ายากปราศรัย ด้วยหน้าที่รับผิดชอบหมายมอบไว้ ทุ่มเทให้ไม่มีหน่ายสุดท้ายวัน จึงน้อมพรกรอำลานำมามอบ เพื่อขอขอบพระคุณบุญสร้างสรรค์ อาราธนาพระรัตนตรัยเทพไกรวัน ดลสุขสันต์วรรณะพลานามัย
เป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขคา
นายอนันต์สุรพล ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนสังคมวิทยา เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ สี่ บ้านเจื้อง ตำบลแก้งไก่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นายอนันต์สุรพล ได้สมรสกับนางกัลยาสุรพล มีบุตรทั้งหมดสองคน ได้แก่ นางสาวปรางฉายสุรพล นางสาวหนึ่งฤทัยสุรพล ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนบ้านบุฮม ตำบลบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ประวัติการรับราชการ นายอนันต์สุรพล ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักการภารโรง โรงเรียนสังคมวิทยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบสาม ปี สาม เดือน สิบแปด วัน รางวัลเกียรติยศ ได้รับรางวัล นักการภารโรงดีเด่น เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ หกสิบหก ของอำเภอสังคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นลูกจ้างสถานศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เติมฟ้างาม มือเทียนสีทองงามส่องฟ้า
สวัสดีครับ ผมนายอนันต์ สุรพล นักการภารโรงของโรงเรียนสังคมวิทยา งานหลักของผมก็คือเก็บขยะรอบๆโรงเรียน ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า ซ่อมน้ำ ซ่อมไฟ ซ่อมหลังคาอาคารบ้านพักครู มีเพื่อนคุยคือนักการแม่บ้าน ด้วยกัน แล้วก็คณะครูอาจารย์ ผู้บริหารที่พูดคุยเรื่องการงานทุกอย่าง สั่งงานที่ผมได้ทำจุดนี้ งานต่างๆก็ไม่หนักไม่เบา ก็ทำได้ตลอด
ใครหนอใครมาเปลี่ยนแปลงเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำ
ไม่หนักไม่เบา ก็ทำได้ตลอด ฝากความคิดถึงของนักการแม่บ้านทุกทุกท่าน ที่ทำงานมาร่วมกัน ยี่สิบสาม ปี ภูมิใจที่ได้พูดได้คุยกันเรื่องการงานทุกอย่างงานรับแขกที่มาเตรียมงานที่ทางโรงเรียนมอบหมายให้จัด ขอบคุณคณะครูทุกท่าน ที่ได้ร่วมงานกันมาตลอด ยี่สิบสาม ปี ผมภูมิใจที่คณะครูมีงานอะไร ที่ได้มาแนะนำผม ผมในภูมิใจในจุดนี้ ที่คณะครูได้ติดตามผมตลอดเรื่องการงาน ผมขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณท่านรอง ขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่ได้ร่วมงานกันมากับผมมาตลอด ได้บอกงาน ผมมีความดีใจมากที่มีฝ่ายผู้บริหารแนะนำงานมีงานอะไรมาตลอด ผมภูมิใจในจุดนี้
ช่างสมนามเบิกดวงดาวพราวนภาเต็มดวงตา เติมฟ้างาม ยามมือเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย